คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกับงานเทศกาลถือศีลกินเจในวันแรกนะคะ ที่ทางด้านมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน ได้เตรียมเมนูอาหารกว่า 10 เมนู มีทั้งเมนูเด็ดส้มตำเจรองรับพี่น้องประชาชนค่ะ ทางด้านบรรยากาศของมูลนิธิหลักเสียงเซี่ยงตึง สว่างเมตตาธรรมสถาน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้เปิดงานประเพณีเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี 2568 อย่างเป็นทางการแล้ว โดยมีนายเทวัญ ลิปตพัลลภ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายประเสริฐบุญชัยสุข อดีตนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาร่วมเป็นประธาน โดยมีทางด้านนายกิตติศักดิ์ ลิ้มประยูรสวัสดิ์ ประธานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน พร้อมกับคณะกรรมการมูลนิธิหลักเสียงเซี่ยงตึง สว่างเมตตาธรรมสถานร่วมกันต้อนรับ โดยพิธีนั้นเริ่มต้นโดยการประกอบพิธีทางศาสนาจีน สวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์เทพเจ้า 12 องค์ และพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน โดยมีผู้เข้าร่วมพิธีส่วนใหญ่ที่สวมเสื้อผ้าชุดสีขาว ซึ่งเทศกาลถือศีลกินเจนั้นจัดต่อเนื่องรวม 9 วัน ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม จนถึงวันที่ 29 ตุลาคมนี้ โดยไฮไลท์ของงานก็คือการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่สาธุชน ซึ่งทางด้านนายเทวัญ ลิปตพัลลภยังได้ร่วมนั่งรับประทานอาหารเจ และยังมีบริการเสิร์ฟอาหารเจให้กับประชาชนด้วยตนเองอีกด้วย สำหรับอาหารเจที่ให้บริการนั้นที่นี่นั้นถือว่าขึ้นชื่อทีเดียวนะคะ เพราะว่ารสชาติอร่อย มีเมนูหลากหลายมากกว่า 10 เมนูต่อวัน อย่างเมนูของบรรยากาศเมื่อวานนี้การกินเจวันแรกนั้น ก็มีขนมจีนแกงกะทิเจ ต้มจับฉ่ายเจ กระเพราเจ ผัดวุ้นเส้นเจ ส้มตำผลไม้เจ ข้าวต้มกุ้ย ผักดอง เครื่องดื่มสมุนไพรจากผู้ใจบุญนำมาบริการอีกด้วย และในช่วงเที่ยงนั้นก็มีพี่น้องประชาชนหลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคนยากไร้ ข้าราชการ พนักงานบริษัทต่างๆ ผู้สูงอายุและคนทั่วไปกว่าหลายร้อยคน ทยอยเดินทางมาทานอาหารเจกันอย่างล้นหลามและคึกคัก สะท้อนถึงความศรัทธาและความใส่ใจในการถือศีลกินเจเพื่อสร้างบุญบารมีค่ะ